ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่ง fan art มาให้ทางช่องของเรานะครับ ขอบคุณผมขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อยากส่ง fan art อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าสามารถเข้า Discord ช่องเลยนะครับดีลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาเข้า Discord กันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เฮ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง The Soy เกม Roblox ของ Brookhaven นั่นเองวู้
อู้
คลิปนี้ทำอะไรครับคลิปนี้เราก็จะมาซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบกันใน Brookhaven นั่นเอง ก็กติกามีอยู่ว่าผมก็จะเป็นคนหานะครับ แล้วก็คนอื่นจะเป็นคนแอบอีกห้าคนก็จะเป็นคนแอบนั่นแหละ ก็คือผมก็จะให้เวลาแอบประมาณห้านาที แล้วผมก็ผมก็จะหายี่สิบนาทีนั่นแหละครับ ก็เริ่มเกมได้ เอ้ยก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนอื่น ผมขอจำใบหน้าก่อนทุกคนมาอยู่ที่ล็อบบี้ เออโอเค ไป เริ่มได้เลย เริ่มเลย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 ไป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 ได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
ไปเลยทุกคน
ไปเลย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 ไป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 ได้แล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาห้านาทีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มหากันได้เลย ไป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  นี่ผมว่าผมว่าผมจะใช้รถแรงๆเลยรถแรงๆ นี่ประมาณนี้ ขโมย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 ไปแล้ว รถมันช้า โอ้เอารถเอารถนี้ดีกว่าเอารถนี้ดีกว่าเอารถนี้ดีกว่า นี่อันนี้อันนี้ ก็ต้องใช้รถอ่ะ ก็มันโอเคไปละ แบบใหญ่จัดอ่ะ ผมผมว่าผมตอนนี้ผมก็ขึ้นขึ้นไปหาตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้มันโซนบ้านนี่ ผมว่ามันมันแอบโซนบ้านไม่ได้นี่ ลืมไป ต้องมีคนอยู่ในโรงพยาบาลแน่เลยอ่ะ ใครมันอยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่า คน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 ที่คนที่แอบห้ามไม่ไม่มีสิทธิ์พูด โอ้ทางนี้ขึ้นไม่ได้วะขึ้นไปทางไปทางไหนดีวะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตอนนั้นคุณอีคิวบอกบอกเอาไว้ ผมก็จะใช้ทางนี้ในการขึ้นเลยแหละ เข้าไปโรงพยาบาล มีใครอยู่ในนี้ไหม มีใครอยู่ไหม เข้ามาคนเดียวนี่โคตรหลอนน่ะ ไม่มีว่ะ ขอหายขอหายทั่วก่อนนะ ขอหายทั่วก่อนนะ โอเค ผมผมผมลงล่างละ ในเมื่อไม่มีใครอยู่อยู่ในอยู่ในโรงพยาบาลผมก็ผมก็ผมก็ไม่หาต่อละ โอ้ ผมเผลอเข้าเข้าโรงเอ็กซเรย์ไม่น่าเข้าเลย ตกใจจัดเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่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 มีคนไม่มีคนอยู่ในอยู่ในอยู่ในโรงพยาบาลว่ะ งั้นเดี๋ยวผมว่าผมไปหาตรงนี้ว่ะ สถานีดับเพลิง ผมไม่รู้นะว่าเขาเขาอยู่ตรงไหนกันอะอืมหาไม่เจอเลยอะ เอ้าคุณคุณใครเนี่ยคุณอีคิวเหรอ อันนี้ใคร อันนี้ใคร
เอ้าคน คนแรกเหรอ โอ้
ผมก็ว่าอยู่ผมเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะไรนะผมผม้
โอ
ผมเจอโลงศพอะไรเห็นหลุมศพผมก็เลยลงไปหาดู <laughs> เจอคนที่คิวคนแรกว่ะ
โอ้อะไรเนี่ย
คนคนที่คิวขี่ขี่สกูตเตอร์ตามผมมาเลย ตามผมมาเลยตามผมมาเลย
โอเคโอเค
ตามผมมาเลยตามผมมาเลย ขี่ตามมาเพราะคุณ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 นั่นก็เลยคุณก็เลยตามผมมาตามผมมาเลยตามผมมาเลย ไปไปไปตอนนี้ผมผมมาหาในธนาคารทุกคนซึ่งเบาะแสมันยังหาไม่เจอเลยอะไม่ให้หาหาไม่เจอทักคนเลยอะ เดี๋ยวอะ ผมว่าน่าจะมีคนอยู่ในนี้แน่ เพราะฉะนั้น ขโมยขโมยขโมยนี่มาก่อนระเบิด บึ้ม คิดผมคิดว่ามันน่าจะมีคนคนอยู่ในนี้นะไม่รู้ว่าใครอยู่หรือเปล่า อ้าวไม่บึ้มอ่ะ บึ้ม โหไม่มีว่ะ มา marker ว่ะ ตอนนี้คือผมได้คำใบ้แล้วนะคำใบ้ของคุณนิดาก็คือสูงๆผมว่ามันน่าจะอยู่โซนโดนแน่เลยผมไม่รู้อะแต่ผมว่าผมลองไปหาดูก่อน
เออคุณถ้าถ้าถ้าสมมติเราไม่เจอใครบนโดรนเราบินโดรนหารอบรอบรอบเลยก็ได้นะ
ได้เพราะว่าไหนๆก็มาละ แล้วก็คุณโดบอกว่าโล่งๆคุณชินบอกว่าเขียวเขียวเขียวอะไรวะ creeper เหรอ แล้วก็คุณอามี่อามี่ไม่ได้บอกอะไรคุณอามี่ไม่ได้บอกอะไรคุณอามี่บอกหน่อยบอกหน่อยบอกคำใบ้หน่อย หืม
เหม็น เหม็นจังเลย
โหสูงสูงไม่ไม่เจอดิหลังคาบ้านปะ บินโดนหาดีกว่า โอ้โห ขนาดบินหาเนี่ยผมเป็นคนตาถั่วปกติผมเป็นคนตาถั่วอยู่แล้วแต่ยิ่งยิ่งหาอย่างงี้มันยิ่งหาไม่เจอหรอ อืม เดี๋ยวนะ คนนี้ได้อยู่ไหนโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ บุ้มเจอแล้วครับมากับผมเลย มากับผมเลย <laughs> มากับผมเลยคุณชินคุณชินเขียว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 นี่คุณของของคุณชินหมายถึงอะไร
ก็ประมาณแบบพืชอะพืชต้นไม้อะไรแบบเนี้ย
พืชผักสวนครัวอ๋อเหรอ ผมขอว่าผมขอผมว่าผมจะผมจะตรวจเช็คประมาณแถวๆตรงนี้ก่อน
ผมบอกแล้วนะ ผมไม่ได้อยู่บนสะพาน แต่ผมอยู่ใกล้
อืมไม่ได้อยู่ใกล้
ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร อยู่ใกล้ไม่ใช่ไม่อยู่ใกล้ คุณเหนือ
ตรงไหนวะ ผมเป็นโรคตาถั่วถ้าผมเจอแล้วผมอาจจะไม่เจอก็ได้ อ้าวคุณอามี่ คุณทำไมแถวตรงนี้เนี่ย
เหม็น
โหก็หาอยู่
ก็อยู่ของขยะไงเหม็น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 
โหแทนที่จะเจอคุณโดเจอคุณอามี่ผมว่าคุณโดน่าจะอยู่ใกล้ๆของคุณอามี่แน่เลย
อืม
เดี๋ยวนะ มันเห็นอะไรขยับ อันนั้นอะไรอ่ะ ไอตรงตรงนี้ไม่เคยมาอ่ะไอโดปะ เอาไอโด ไอโดจริงๆด้วยเอาระเบิดไปเอาระเบิดไปเสิร์ฟล่อก้อนหนึ่ง
ผมอยู่ในนี้ในทุ่งหญ้า
ในเดี๋ยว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 ไหนวะ
ผมซ่อนอยู่
ไหนวะ
ผมซ่อนอยู่ในเนี้ย
ไหนวะผมหาไม่เจอไหนวะ
นี่ นี่คุณอยู่นี่
ไหนวะ
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยเห็นจักรยานกระโดดไหม
อันนั้นอันนั้นคุณคุณคุณนิดากับคุณอาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณชินนี่
เฮ้ยเราเล่นผมอยู่นี่อยู่นี่
ไหนวะ
นี่ผมอยู่นี่เสื้อ
อ๋อไอตัวนั้นเหรอโหเห็นตาตาถั่วตั้งหลายรอบอ่ะ
ผมซ่อนอยู่ตรงนี้ ผมซ่อนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย
ตาถั่วตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เจอเจอเพียงแค่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดช่องเดอะซอยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บายอุ้ยอุ้ยรถคันนี้อะไรเนี่ยอ้าวรถผมติดเลย <laughs> ช่างมันเถอะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย